เนื่องใน สุภาวะดิถีขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้า นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ขอส่งความรัก และความปรารถนาดี มายังพี่น้องประชาชนพื้นที่ภาคเหนือ และชาวจังหวัดพะเยาทุกท่าน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และ องค์พระเจ้าตนหลวง พระบารมีพ่อขุนงำเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดพะเยาทั้งหลาย จงปกปักรักษา พี่น้องชาวภาคเหนือและชาวจังหวัดพะเยา จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีความร่มเย็นมีความรักความสามัคคีตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดไปครับ